หลังจากที่เมื่อกี้เราติ๊กว่า จะเก็บอีเมลด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะโชว์เมนูอีเมลขึ้นมานะคนตอบก็ต้องตอบถ้าไม่ใส่อีเมล ก็จะส่งไม่ได้ส่งแบบฟอร์มนี้ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ มีอีกอันนึงนะฮะที่เราน่าจะทำได้ก็คือ คำถามแบบที่เรียกว่า rating scale นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้เมื่อกี้มีคำถามแบบ rating scale เนาะ อย่างเงี้ยนะฮะมีคำถามแบบ rating scale 1 2 3 4 5 แต่เราต้องอธิบายไปนะฮะว่า 1 คืออะไร 5 คืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะเอาคำถามตรงนี้มาก่อนนะครับ copy มานะครับ แล้วเราก็บอกว่า เป็นแบบ rating linear scale นะครับเป็นแบบ linear scale แล้วเราก็ใส่คำถามเข้าไปอันนี้เป็นข้อที่ 4นะฮะเดี๋ยวเราลากลงมาไว้ข้างล่างได้นะครับข้อที่4นะ เราก็อาจจะเอา เพิ่มข้อมูลลงไปตรงนี้คำอธิบายไว้ข้างบนนะครับ ข้อที่4 อย่างนี้นะครับว่า1ตอบเลยอันนี้ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนจากระดับเนื่องจากของอันนี้เรามี6มี1 2 3 4 5 6เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้จาก5เป็น6นะ แล้วเราก็บอกว่า1คืออะไร1คือ ก็อธิบายไปแต่ปกติก็คือ1คือน้อยที่สุดอันนี้เราอาจจะไม่ต้องอธิบายก็ได้นะครับ น้อยที่สุดเราก็อาจจะใช้วิธีอย่างนี้นะครับมากที่สุด อะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ก็อาจจะไม่ตรงตรงนี้เราไม่ต้องอธิบายแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามันไปอยู่ข้างบนสลับข้อกันนะฮะเราก็ลากลงมานะวิธีการก็คลิกค้างไว้แล้วก็ลากลงมาได้เลยนะครับ ลากลงมาไว้ข้างล่างนะครับ อันบนนี้ก็เหมือนกันนะครับลาก ก็จะเห็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองทดสอบดูนะฮะ ข้อ1นะครับแล้วก็ข้อ4เห็นไหมฮะเราก็ตอบได้แบบนี้เราก็เลือกเอาระดับไหนนะครับจริงๆอันนี้เราก็อาจจะไม่ใส่น้อยที่สุดมากที่สุดเพราะว่า1หมายถึง landscape 2หมายถึง dynamic 3หมายถึง people นะก็อยู่ที่เราดีไซน์นะครับ ผมลองตอบดูอีกข้อหนึ่งนะฮะ เนี่ยถ้าไม่ต่อยอีเมลเนี่ยคราวนี้เขาจะว่าผมละนะครับแบบฟอร์มนี้มันจะว่าเอ๊ะ ตอบไม่ครบอะไรอย่างนี้อย่างข้อ2เนี่ยเราอาจจะไม่ตอบข้อ3เนี่ยเราอาจจะไม่ตอบเลยก็ได้เพราะเราไม่ได้ติ๊กใส่ดาวไว้ถูกไหมฮะ ผมกด submit นะครับปึ๊บข้อ1อีเมลไม่ใส่อย่างเงี้ยก็ไม่ยอมละผมก็ต้องใส่อีเมลนะครับ เรียบร้อยพอผมใส่ปุ๊บคราวนี้ผมตอบได้ละ คำตอบก็จะลงมาอยู่นี่นะฮะ คราวนี้สังเกตนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้คือข้อที่ 4 อันนี้คือ email address ผมใส่ email address ที่หลัง แล้วก็ค่อยมาใส่ข้อที่ 4 field ตรงนี้มันก็เลยสลับกัน อันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งว่า แล้วถ้าคุณไปลากตรงนี้มาไปนะ มันก็จะเพี้ยนนะฮะ มันก็จะมั่วเลย ก็คือ เวลาเราจะทำแบบฟอร์มเนี่ย ก่อนที่เราจะลิงก์กับ ตัวฟอร์มหรือตัวสร้างฟอร์มนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ควรจะต้องดีไซน์ให้เสร็จก่อนนะทำให้ครบเสร็จเรียบร้อยละ 1 2 3 4 ไล่ให้เสร็จเรียบร้อยเลย แล้วค่อยสร้าง spreadsheet ขึ้นมาเพื่อรับ attribute มันถึงจะตรงกันนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาที่หลังนะครับ ก็จำเป็นจะต้องออกแบบแบบสอบถามให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ แล้วค่อยลิงก์กับ ตัว spreadsheet นะ เพื่อจะได้เอาข้อมูลตรงนี้ ไปใช้ในการวิเคราะห์ทีหลังได้ง่ายนะครับ คราวนี้ จะเอาไปใช้จะทำอย่างไร วิธีเอาไปใช้นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ มันมีปุ่ม send นะครับ ปุ่ม send มันทำได้หลายวิธีมากนะครับจริงๆ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของใส่รูปนะฮะก็ใส่ลักษณะเดียวกันนะ รูปก็ทำแบบเดียวกันเนาะ วิดีโอก็ได้นะครับ เอาวิดีโอแทรกหรือทำเป็นตอนนะ เป็นส่วนๆ ต้องตอบตอนที่ 1 เสร็จก่อน แล้วค่อยตอบตอนที่ 2 ตอบตอนที่ 3 อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ตอบเป็นตอนๆนะ เดี๋ยวเวลาวิเคราะห์เวลาทำแบบฟอร์มจะยากขึ้นนะครับ เราก็ทำแบบง่ายๆ คือทุกข้ออยู่ในหน้าเดียวกันหมดนะฮะแต่รูปเนี่ยเราสามารถใส่ได้ถ้าเราอยากใส่รูปนะครับ เช่นบอกว่าตรงนี้ข้อ4เนี่ยก่อนถึงข้อ4เนี่ยมีรูปประกอบนะ เราก็อาจจะใส่รูปนะคลิกคำว่ารูปลงไปนะครับ เลือกรูปนะรูปเนี่ยอาจจะเลือกจากเครื่องเรา หรืออาจจะเลือกจากที่อื่นก็ได้นะครับ เอา URL มาวางอย่างเช่น สมมติว่าไปหารูปจากใน Google นะครับมา <coughs> นะครับ รูปจากใน Google Image นะครับ เป็นอะไรดี นะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ สมมติเราอยากเอารูปนี้ใส่นะครับ เอารูปนี้ใส่แล้วก็คลิกขวาที่รูปนะฮะคลิกขวาที่รูป ไม่ต้องก๊อปรูปมานะครับ คลิกขวาที่รูปนะครับ แล้วก็ copy link copy image address นะครับ ก็คือที่อยู่ของรูปแค่นั้นเอง copy image address นะครับ copy นะครับ แล้วเราก็กลับมาที่ฟอร์มนี้ เราก็เอาที่เรา copy วางลงไป นะครับ ถ้าเรา copy ถูกรูปมันจะมาเลยนะครับ เราก็ใส่ได้เลย เสร็จสรรพ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีชื่อรูปให้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ถูก นี่ก็คือวิธีใส่รูปนะครับง่ายๆวิดีโอก็เช่นเดียวกันฮะใส่วิดีโอเราก็คลิกตรงคำว่าวิดีโอนะครับ ตรงตัววิดีโอแล้วเราก็ไปเอา URL ถ้าเป็น YouTube ก็สะดวกหน่อยนะครับ ไปที่ YouTube นะฮะเปิด YouTube ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็สมมติเราบอกว่าใช้ Mobile Phone นะครับ สมมติโฆษณา Mobile Phone อะไรก็ <coughs> แล้วแต่นะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้เสร็จเราก็กดปุ่มเนี่ยฮะตรงคำว่าแชร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะมี URL ตรงนี้ครับขึ้นมานะครับ URL ตรงนี้กดคำว่าแชร์ แล้วก็มี URL ตรงนี้ขึ้นมา เราก็ Copy ตรงนี้ครับ Copy มาเลยนะครับ Copy link มา แล้วก็กลับมาที่ฟอร์มเรานะฮะ ใส่วิดีโอ YouTube ลงไป หรือถ้าเป็นวิดีโออื่นๆนะ เราก็ ไปคลิกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ YouTube เราก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะ ใส่กดปุ่มค้นหาก็จะมา แล้วก็คลิกนะครับ ถ้าโอเคใช่นะ ถูกต้องนะฮะ เราก็เลือก select นะ กดปุ่ม select นะครับ เสร็จเรียบร้อย วิดีโอเราก็จะอยู่ ในแบบฟอร์มละนะ ตัววิดีโออยู่ในแบบฟอร์มละ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่มีปุ่ม save ไม่ต้อง save นะครับ ก็ลองทดสอบดูนะฮะ ดูที่หน้า preview นะฮะ ทุกครั้งที่เราแก้อะไรก็ตามนะฮะ โทษทีนะ ที่อย่างนี้เพราะว่าเราตอบ เราเนื่องจากเราติ๊กว่าเราตอบให้ตอบได้ครั้งเดียวนะฮะ ผมตอบไปแล้ว มันก็เลยไม่ยอมให้ตอบอีกนะฮะ เราก็วิธีแก้เราต้องไปติ๊กออกก่อนนะฮะ ไปเอาตรงนี้ออก ตรงนี้ออกก่อน save นะครับ อันนี้ต้อง save แล้วก็กลับไปดูใหม่นะครับ มาแล้วนะครับ ก็จะยอมให้เราตอบละ แถมมีรูปด้วยนะครับ แล้วก็มีวิดีโอ นะครับ เราก็อาจจะดูวิดีโอแล้วก็ค่อยตอบ อย่าง <laughs> เงี้ยนะครับ ลักษณะเดียวกัน ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีวิธีให้ตอบดูนะครับ คราวนี้วิธีส่งไป ทำได้หลากหลายวิธีนะครับ เอาไปใช้วิธีเอาไปใช้ก็กดปุ่ม send เนี่ยนะครับ send เขาจะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะส่งไปทางอีเมล หรือเราจะเอาส่งไปใช้ไปไว้ในเว็บไซต์ก็ได้ไปแปะไว้ไซต์ไหนนะในวิธีวันนี้ผมก็จะให้ใช้วิธีแบบง่ายๆนะ ตัวที่2ฮะ ก็คืออันเนี้ยตรงนี้ตัวที่2นะครับ เราก็ copy ตรงนี้แค่นี้ถ้ามันยาวนะ เราก็สามารถ shorten ลงมา มันก็จะสั้นลง อันนี้คือ URL ของเรานะ เราจะไปส่งทางอีเมลทีหลัง หรือจะไปไว้บน Facebook ก็ได้นะครับ จะไปส่งทาง Message อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเนี่ย ผมก็เดี๋ยวผมลองส่งให้ทางข้อความนะครับ ในบล็อกนะครับ อันนี้ก็พวกคุณก็จะได้เห็นละลิงก์นี้นะก็จะเห็นคำถามคำตอบได้ละนะครับก็ Copy ไปได้เลยนะครับ Copy ไปใช้อันนี้ก็วิธีทำง่ายๆหรือคุณจะ เอาไปใส่ฝังไว้ในเว็บเพจอะไรก็ได้ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงทีหลังนะครับ เราก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีทำแบบฟอร์มง่ายๆนะครับด้วย Google Form แล้วก็สามารถตอบเนี่ยตรงนี้ก็จะเห็นนี่คือกระดาษคำตอบของเรานะ spreadsheet ที่เก็บคำตอบของเรานะครับ ว่าข้อไหนตอบอะไรส่วนวิเคราะห์ข้อมูลเนื่องจากข้อมูลหน้านี้ใช้ไม่ได้นะครับมันเละอยู่นะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างอีกทีหนึ่งว่าจะวิเคราะห์อย่างไรนะครับ